สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ วันนี้แบบพิเศษของเป้นะคะ
ค่ะ เราจะมีสินค้าใหม่นะคะ ที่จะออกเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้มาฝากกันค่ะ เรียกได้ว่าแบบอัดแน่นเต็มโต๊ะเลยค่ะพี่มด
คือรวบรวมมาให้เลยเผื่อว่าใครจะสับสนงงงวยว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะ สรุปมาให้เลยว่าเดือนกันยายนเนี่ยมีสินค้าอะไรที่เด็ดๆที่จะเอาทำการตลาดได้บ้าง
ค่ะ
อ่าตัวแรกคืออะไรเอ่ย
ตัวแรกนะคะ ขอแนะนำตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคซานอล
ตัวนี้กระปุกนี้ก่ระปุกนี้อ่า
ใช ชื่อสั้นเขาก็คือโคซานอล ชื่อเต็มเขาก็คือโคซานอล
ค่ะ
Multi Plant Omega ทรี Oil ค่ะ มีคำว่าโอเมก้าสาม
ชื่อยาวเหมือนกรุงเทพเลย ให้จำได้แค่ว่าโคซานอลก็พอนะคะคุณผู้ชมเออกระปุกสีนี้นะ
<laughs> ใช่ ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลค่ะ เป็นอยู่ในรูปแบบของ
ค่ะ
soft gelatin แคปซูลค่ะพี่มด
อืมค่ะ
เขาบอกว่าตัวนี้เป็นการรวมตัวกันครั้งสำคัญของสารสำคัญที่มีชื่อว่าโพลีโคซานอล
อืม
กับโอเมก้าสามจากพืชค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าในท้องตลาดตอนนี้ยังไม่มีใครหยิบสองตัวนี้เอามารวมกันที่กิฟฟารีนเป็นที่แรกค่ะ
ที่แรกนะข้อมูลที่แบบรายละเอียดลึกๆเนี่ยเราสามารถไปดูได้ตามแบบ กิฟฟารีน Expert Facebook หรือว่าตามช่องไลน์ต่างๆที่เราส่งข้อมูลไปเนาะนะคะ
ค่ะ
เอาสั้นๆว่าเขาเหมาะกับใครน้องเป้
คุณสมบัติเขาจะมีเด่นๆอยู่สามข้อ
ค่ะ
ก็คือเหมาะกับการใช้ในการชะลอวัย
อืม
หุ่นสวยผิวใสสุขภาพดี
อืม
แล้วก็คนที่ต้องการมีสุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น
อื
นะคะ
มกินวันละหนึ่งแคปซูลนั่นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือสารโพลีโคซานอลเนี้ยเป็นสารสำคัญที่กำลังได้รับความนิยม
นะ ค่ะ
มีงานวิจัยตีพิมพ์ในระดับนานาชาติกว่า หกสิบ งานวิจัยค่ะว่าส่งผลดีต่อสุขภาพนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เขาก็เลยหันมาบริโภคโคซานอลกัน สำคัญเขาไปจับคู่กับโอเมก้าสาม
อืม
ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยหลายๆคนก็รู้จักโอเมก้าสามในรูปแบบ
อยู่ในน้ำมันปลาอ่ะ
ใช่แต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่ทานน้ำมันปลาไม่ได้
อืม อ๋อ
ก็คือกลุ่มคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือด
อ๋อโอเค
อ่าพอทาน
แต่ว่าคนที่กลุ่มคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยจะทานน้ำมันปลาไม่ได้แต่ว่าสามารถทานโคซานอลได้
ใช่ เพราะว่าโคซานอลบวกกับโอเมก้าสามมันดี
อ่า
ทีเนี้ยเราก็จะมีข้อจำกัดอยู่ที่คนที่ทานน้ำมันปลาไม่ได้
อ่า ค่ะ
เราก็เลยไปเฟ้นหาโอเมก้าสามจากพืชมาพี่มด
โอเค่
อาซึ่งตัวนี้เป็นโอเมก้าสามจากพืชตัวแรกในกิฟฟารีน
อืม
รวมกับโพลีโคซานอลแล้วส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือช่องว่างทางการตลาดที่คุณผู้ชมจะสามารถนำสินค้าตัวนี้เข้าไปอุดรูตรงนี้ได้นะ
ใช่ค่ะ
กับคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดทั้งหมดเอาตัวนี้เข้าไปนำเสนอได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ เอ่อหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลราคาห้าร้อยหกสิบบาท
อ่านี่นะคะเต็มนะคะห้าร้อยหกสิบบาทนะตัวนี้นะคะโอเคอันนี้คือตัวแรกนะสำหรับเดือนกันยายนนี้ตัวต่อมาค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะตัวต่อมาก็คือกิฟฟารีน อินูลินไฮไฟเบอร์ดริงค์ค่ะ
ชื่อชัดเจนมากไฟเบอร์อ่ะ
ใช่ อ่า ก็จะเรียกสั้นๆว่าไฮไฟเบอร์แล้วกัน
ค่ะ
นะคะตัวนี้ไฟเบอร์เยอะก็จริงถึงไฟเบอร์เยอะถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม แต่ว่าทานง่าย
อืม
ละลายง่ายแล้วก็รสชาติอร่อย
เป็นซองใช่ไหม
เป็นซองค่ะ
อ่าเป็นซองชงละลายน
เป็นซองแบบนี้
้
ใช่ เป็นซองแบบนี้นะคะนี่นะคะชงละลายน้ำได้เลย
อืม
ละลายก็ง่ายแล้วก็แต่ก่อนเนี่ย ตัวไฟเบอร์ที่ละลายน้ำบางทีมันมันเป็นก้อนๆเป็นวุ้นๆบางคนรู้สึกว่าทานยากใช่ตัวนี้ละลายปุ๊บแล้วแบบเกือบจะใสเลยอะทานง่ายมาก
อืม ไม่ชอบอืม อืม
ทานได้ทุกวัน ทานเดี่ยวๆซองเดียวก็อร่อย
รสอะไรคะรสชาติ
รสชาติจะเป็นเหมือนเบอร์รี่ค่ะเป็นแบบผักผลไม้รวมค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ
ทำไมคนเราต้องกินไฟเบอร์
เอ่อ เพราะว่าเราต้องเสริมกากใยให้กับลำไส้
คือบางคนอะเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยเรากินผักกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงทำไมเราต้องมานั่งแบบกินไฟเบอร์เข้าไปอีก
เอ่อเขาบอกกันว่าคนเราจริงๆเนี่ยต้องการไฟเบอร์วันหนึ่งให้ได้ถ้าอยากเป็นปกติผู้ใหญ่ปกติอะต้องการยี่สิบห้ากรัม
อืม ยี่สิบห้ากรัม
ใช่
อืม
บางคนทานส้มสองลูกถือว่ายังไม่พอ
อ่า
บางคนก็ทานอาหารมีผักอยู่บ้างโปะมาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะรู้สึกว่ายังไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอยากจะเสริมไฟเบอร์ที่แบบให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายตัวนี้ให้ถึงสิบกรัม
อืม อืม
นะคะเราก็ยังทานทานผักผลไม้ได้ตามปกติแหละ
ก็คือทานทุกอย่างตามปกติตัวนี้คือเสริมเข้าไป
ใช่
ให้อยู่ในปริมาณที่ร่างกายควรได้รับจะล้มโอเคค่ะ
ทีนี้คนเราอยากเสริมไฟเบอร์ไปก็คือส่วนใหญ่จะนึกถึงระบบของลำไส้
อ่าใช่
ค่ะเขาก็บอกว่าลำไส้นี่คือหัวใจของการมีสุขภาพดีเหมือนกัน
อืม
สำคัญไม่แพ้สมองสำคัญไม่แพ้หัวใจ
อืม
ที่ที่แบบสูบฉีดเลือดเลย
ค่ะ
ลำไส้จะเป็น ตัวการหลักในการดูแลเรื่องของการดูดซึม
อือหือ
แล้วก็ ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆถ้าลำไส้แปรปรวนโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารก็จะมา
ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันก็จะแปรปรวนไป
คือมันก็จะเอฟเฟกต์กันหมด
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เราสามารถเริ่มดูแล
อืม
ลำไส้ด้วยใยอาหารที่อร่อยมากๆตัวนี้ได้เลย
วันละหนึ่งถึงสองซองได้เลย
ใช่ค่ะ
อืมนะคะเออราคาเท่าไหร่
ในในหนึ่งกล่องนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด
มีกี่ซอง
สิบซองค่ะ
ราคาอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่าสิบซองนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท
ทานได้ทุกวันเลยนะไม่ต้องหยุดนะคะ
นะคะโอเค
ที่สำคัญตัวนี้ไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะใช้หญ้าหวานเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
อืม
ให้พลังงานเพียง สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
อืมน้อยมากนะคะ
ค่ะ
โอเค ซีรีส์ถัดมาเป็น
เลซิติน ผสมแคโรทีนอยด์และวิตามิน อี ชนิดแคปซูลนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ตอนแรก
ตัวนี้ขายดีอยู่แล้ว
ขายดีอยู่แล้วนะคะเราก็จะมีไซส์ขนาดกระปุกใหญ่
อืม
หกสิบ แคปซูล
อ่าก็คือกระปุกนี้กระปุกพ่อแม่ลูก
ค่ะ ไซส์ สามสิบ แคปซูล
คือไซส์นี้
ค่ะนะคะตอนนี้เราออกขนาดใหม่ค่ะสำหรับคนที่อยากจะพกพาหรืออยากจะทดลองทานนะคะช่วงนี้นี่คือคือเศรษฐกิจมันจะแบบอยากจะควักเงินออกจากกระเป๋า
อืม อ่า อืม
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะนะคะ
เป็นตัวทดลองได้ก่อนหรือว่าแบบ
ใช่
จริงๆมันสะดวกนะขนาดมันแบบพอดีในการที่จะพก พกไปไหนต่อไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเดินทางก็ได้แต่ว่าเอาไว้เปิดใจได้ด้วยคือมันเหมือนเป็นขนาดที่
ค่ะ ใช่
ควักเงินง่ายเออนะคะตัวนี้
ใช่ หนึ่งกระปุกมีทั้งหมดสิบห้าแคปซูลค่ะ
สิบห้าแคปซูลโอเค
นะคะราคาอยู่ที่ สอง ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ
อืม
จุดเด่นของเลซิตินที่เราเลือกใช้
ค่ะ
เราใช้ เลซิตินที่มีสารฟอสฟอติดิลโคลีนหรือสารออกฤทธิ์เนี่ยในปริมาณที่สูงจริงๆนะคะแล้วก็มีการบวกแคโรทีนอยด์อีกสี่ชนิด
อืม ค่ะ
เพิ่มคุณสมบัติในการดูแลร่างกายเพิ่มมากขึ้น
อืม
มีวิตามิน อี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายได้อย่างเต็มที่แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะไปหาความรู้เพิ่มเติมเนอะนะคะในเรื่องรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะที่จะออกมาเป็นสินค้าใหม่นะซีรีส์ให้พวกเราได้ทำการตลาดกันแบบสนุกสนานนะคะในเดือนกันยายนนี้ก็คือสองตัวนี้ค่ะวีแกนอ่า
ค่ะ อืม
วีแกนสองตัวนี้อันนี้ก็คือรสไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรรสไม่หวาน
ไม่หวาน ค่ะ
สูตรไม่หวานนะคะ
แล้วก็รส original ค่ะ
อ่าถ้าเป็นกล่องสีเขียวก็จะเป็นรส original นะคะมีสองกล่องนี้ความแปลกประหลาด
อ่า ค่ะ ความแปลกใหม่
อ่าคือ
<laughs> ก็คือมาในไซส์ที่แบบทดลองง่ายอีกเช่นกันนะนะคะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดแปดซองค่ะ ข้างในเนี่ยคุณสมบัติเหมือนเดิมเลยนะคะ ซองเท่าเดิม แต่ว่าจำ
ค่ะ บรรจุแค่แปดซอง
บรรจุแค่แปดซองต่อกล่องนะคะ
แล้วก็มันจะมีเข้าเทศกาลกินเจนะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็สามารถ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูแลได้เห็นไหมเราติดเราติดไว้ให้แล้วเรียบร้อยว่าเป็นเจนะคะตัวนี้เลือกใช้ได้เลย
ใช่ มีสัญลักษณ์เจ เขาบอกว่าช่วงเทศกาลกินเจต้องโปรตีนถึง
อืม
ไฟเบอร์ถึงนะคะ ทานไฟเบอร์ตัวนี้ได้ด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีแต่คาร์โบไฮเดรต
ใช่
นะคะเอาล่ะ
ตัวไฟเบอร์ตัวนี้ก็เจนะคะ
ราคาของเจ้าวีแกนกล่องเล็กนี้ค่ะแปดซองนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะเป็นแบบ ขนาดทดลองก็ได้เผื่อใครที่แบบยังไม่ได้อยากซื้อกล่องใหญ่นะคะมีคู่แหวนใหม่หรือว่าคนที่เป็นลูกค้าใหม่สามารถแนะนำไซส์เล็กกล่องเล็กแบบนี้ได้เลย ทั้งหมดนี้นะคะเป็นสินค้าที่เรารวบรวมมาฝากว่าเดือนกันยายนนี้มีอะไรที่น่าไปทำการตลาดบ้างนะคะก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะทำงานกันแบบสนุกสนานแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพของกิฟฟารีนค่ะ
ใหม่ โคซานอล Multi Plant Omega ทรี Oil การรวมตัวของสุดยอดสารสำคัญเพื่อการดูแลตัวเองจากธรรมชาติ โพลิโคซานอล สารสกัดจากไขอ้อย น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน น้ำมันเมล็ดแฟลก และน้ำมันงา ซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า สาม จากพืช รวมไปถึงวิตามิน อี และวิตามิน ดี สาม ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพียงรับประทานวันละหนึ่งแคปซูล ก็สามารถดูแลตัวเองให้ดูดีและแข็งแรงได้ทุกวัน เลือกสุขภาพที่ดีให้กับตัวเอง เลือก โคซานอล Multi Plant Omega ทรี Oil